ครับ
วันนี้เราสองคนพาทุกท่านมาเจอมาเจออีกแล้ว
นะครับกับเรื่องราวที่หลายหลายท่านติดตามกันอยู่ในเวลานี้
นั่นคือ
แอบแอบไปเฮ
ฉันจะพูดอย่างเงี้ย
ครับ
แถวเนี้ยเขาพูด
ครับ
ครับผม
อย่าลืมครับกด subscribe
นะครับหรือว่าซับอะไรอีก
สับขิง
ซับอะไรอีก
สับคา
นะครับยกเว้นซับหัวไม่เอานะฮะ
ขอบคุณจากใจครูตายรพันธ์ม่วงครับ
ผมจิกกี้เลยโป้งครับ
กับจามาเจอโปรดักชั่นขออย่ากล่าวคำว่าสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
กระเดยคือสมมุติว่า
อย่าลืมกดติดตามแจ่มบรรเจิดโปรดักชั่นกันนะครับพี่น้องครับ